ตอนนี้เรามาดูข้อสอบจริงนะคะ ซึ่งในหน้าจอนี้ค่ะ May Laoshi นะคะก็จะเอาออกมาทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ให้พวกเราได้เห็นค่ะ ส่วนแรกก็คือตัวข้อความที่เราจะได้ยินตอนสอบนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ ข้อ 11 ถึงข้อ 15 นะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะ ก็คือทำไฮไลท์เอาไว้ให้นะคะ ว่าแต่ละข้อนะคะ มี ลักษณะของ keyword อะไรอยู่ แล้วก็ส่วนที่ 3 ค่ะ ก็คืออ้างอิงจากกระดาษคำถามที่เราเห็นนะคะ ในที่นี้นะคะ ตัวเลือก C ถูกใช้ไปเป็นตัวอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือตัวเลือกเนี่ยที่พอดีกันกับข้อคำถามเลย ก็คือเมื่อตัด C ออกไปเราก็จะเหลือตัวเลือก 5 ข้อพอดีนะคะ อันนี้เนี่ยทาง ข้อสอบเขาแสดงไว้แบบนี้แล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ในข้อ 11 นะคะ มี keyword ก็คือแมวกับเก้าอี้นะคะ ข้อที่ 12 ค่ะ ซื้อกับไม่มีเงินนะคะ ข้อที่ 13 ค่ะ ที่ไหน นะคะ กับ 102 นะคะ ข้อที่ 14 ค่ะ อ่านยังไง แล้วก็ฉันอ่านไม่ได้ อันนี้คือ keyword นะคะ ข้อ 15 ค่ะ ขอบคุณ ไว้เจอกัน ทีนี้นะคะ คือถ้าเราได้ยินข้อคำถามเนี่ย เราควรจะมี keyword ให้ตัวเองแบบนี้ในการฟังนะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันค่ะ ขยายภาพให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ รูปภาพจะเล็กนิดหนึ่งนะคะ เพราะโฟกัสที่ตัวอักษรนะคะ ให้พวกเรา ฝึกอ่าน ฝึกฟังนะคะ ข้อที่ 11 ค่ะ ได้มีเสียงแบบนี้นะคะ ข้อที่ 11 ผู้ชายพูดก่อนนะคะ หนานคือผู้ชาย บอกว่า你看见我的小猫了吗小猫นะคะ นี่คือ ข้อที่บอกว่ามันเป็น keyword นะคะ และผู้หญิงก็บอกว่า在那儿บอกทิศทางค่ะ在椅子上椅子ก็คืออีกคำนึงที่เป็น keyword เพราะฉะนั้นข้อที่ 11 นะคะ ตอนที่ผู้ชายพูดนะคะ เรานะคะได้มองรูปจนเข้าใจแล้วเราได้ยินเสี่ยวเมาเพราะฉะนั้นนะคะ เรารู้ทันทีค่ะว่าคำตอบของข้อที่ 11 เนี่ยมันต้องเป็น D dog แน่นอนใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 12 นะคะ ผู้หญิงพูดก่อนนะคะ我们中午去买好吗อะไรเอ่ย我们中午去买好吗ซึ่งไม่รู้นะคะว่าจะไปซื้ออะไร แต่เป็นประโยคเนี่ยขอความคิดเห็น好吗เนี่ยเป็นประโยคขอความคิดเห็นนะคะ และผู้ชายก็บอกว่า你看เชิญชวนให้ดูนะคะ เธอดูนี่นะคะ我没钱了我没钱了ฉันไม่มีเงินแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะ เอ๊ยยังไม่เกิดการซื้อขายอะไรเนาะ แต่มี keyword ที่เราได้ยินค่ะว่า买กับซื้อนะคะ没钱了คือไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นปกติคนเราเก็บเงินไว้ที่ไหน ในกระเป๋าเงิน เพราะฉะนั้นข้อ 12 นะคะ ต้องเลือก B นะคะ ต่อมาค่ะข้อ 13 นะคะ ผู้ชายพูดก่อนค่ะว่า你住在哪儿你住在哪儿เธออาศัยอยู่ที่ไหน เธอพักอยู่ที่ไหนนะคะ住在哪儿พักอาศัยนะคะ ผู้หญิงตอบว่า我和妈妈都住在102นะคะ ทุกคนนะคะเคยเรียนภาษาจีนที่เป็นตัวเลขมาแล้ว 1-10 นะคะ การที่บอกว่า住在102นะคะ102ดูรูปนะคะ มันคือการอ่านเลขที่บ้านหรือเลขที่ห้องแบบเรียงตัวนะคะ เลขที่บ้านหรือเลขที่ห้องเนี่ยในภาษาจีนนะคะ จะอ่านตัวเลขตามหลักเลยนะคะ ก็คือเห็นเลข 1 อ่านเลข 1 นะคะ一零二เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องภาพที่ถูกต้องก็เลยเป็นข้อ A นะคะ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่ 14 ค่ะ这个汉字怎么读คำว่า怎么读ก็คือขอทราบวิธีอ่านนะคะ怎么读ขอทราบวิธีอ่านค่ะ และผู้ชายบอกว่า对不起ขอโทษนะคะ我不会我不会คำว่า不会ก็คือพูดถึงทักษะนะคะว่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่เป็น เพราะฉะนั้น keyword นะคะก็คืออยู่ที่คำว่าอะไรคะ读怎么读อ่านยังไง แล้วเขาบอกว่าขอโทษนะ ฉันอ่านไม่เป็น จากรูปภาพนะนักเรียนก็จะเห็นว่าสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับการอ่านเนี่ยก็คือหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 14 นะคะ ข้อ 14 ค่ะ ก็คืออ่ะตรงนี้เขียนผิดไปเนาะ ข้อที่ 14 เนี่ยคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องอยู่ในตัว e นะคะ จะต้องอยู่ในตัว e ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ อันเนี้ยถ้าทำถูกมาแล้วทุกข้อนะคะ ข้อนี้จะเป็นข้อที่ยืนยันคำตอบให้ทุกคนได้ค่ะว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาดูกันอีกนิดนึงค่ะ谢谢你们ขอบคุณนะพวกเธอ不客气再见คำว่า再见นะคะเป็นคำบอกลา เพราะฉะนั้นดูจากรูปยืนยันได้นะคะว่า กลุ่มคนที่อยู่ในรถเนี่ยกำลัง กล่าวลานะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือเป็นตัว F นะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากข้อสอบการฟังส่วนที่ 3 ก็คือการพูดถามคุยกันและกันนะคะ เป็นลักษณะอย่างง่าย 1 ต่อ 1 นะคะ ก็คือคนหนึ่งพูด 1 ประโยค 1 ครั้ง แล้วก็มีการตอบรับเกิดขึ้น และนี่ก็คือตัวอย่างข้อสอบจริงของการฟังส่วนที่ 3 ค่ะ